ครับยามเช้าที่บ้านเกิดฮะนี่นะนานๆจะกลับมาทีนี่ก็วันดายโยที่แล้วกลับมาก็ปีกว่านะนี่ เรามาตลาดชุมชนฮะ ตลาดชุมชนที่บ้านเกิดของผมแท้ๆเลยนะฮะที่ผมห่างจากนี่ไปก็ประมาณสี่สิบกว่าปีนะฮะ นี่นะ มาซื้อปลาปลาที่นี่สดๆอ่ะตลาดชุมชนตรงนี้นะฮะ มีทุกอย่างไม่น่าเชื่อนะ เรามาตลาดเล็กๆเสมือนหนึ่งว่าเราไปตลาดใหญ่นะฮะ ครับโอเคครับเออครับนี่นะ ที่บอกปลาชุมชนไอ้นี่ ร้านค้าชุมชนดูปลาทูเถอะ ปลานี่ใสเลยนะเพราะว่าตรงนี้นะห่างจากนี้ไปไม่กี่เมตรไม่กี่ร้อยเมตรฮะเป็นทะเลนะบ้านผมติดทะเลนะนี่นะดูปลานี่สดจริงๆฮะเนี่ยตามใสอันนี้ปลาทูนะ ที่ผมชอบปลาตัวนี้นะ
ปลาตาโต
นี่นะ
อันนี้อันนี้ปลาตาโต
นี่นะผมชอบมากเด็กๆนะอันนี้ก็ ทอดขมิ้นนะฮะ
อัลโล
ทอดขมิ้นอันนี้เขาชาวบ้านเขาเรียกปลาสลายันนะฮะแล้วว่าถ้าดูในในในตำรับตำราแล้วน่าจะเป็นปลาทูแขกนะนี่นะตัวอย่างนี้นะ นี่นะ ทั้งหมดเนี่ยปลาทูนก็กิโลแปดสิบบาทสดนะฮะดูตาเนี่ยฮะสดใสมากนะเนี่ยนะ นี่เป็นตลาดชุมชนในหมู่บ้านฮะ นี่นะ นี่เป็นบ้านเกิดจริงๆนู่นข้างในนู่นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า มาที่นี่ร้านเล็กๆแต่เหมือนกับร้านใหญ่ นั่นคือของกินแบบพื้นเมืองจริงๆฮะ พื้นเมืองเยอะแยะเลยนะอยู่ในนี้เลยนะนี่กลุ่มนี่เนี่ยนี่นะนี่ ล้วนแต่ของที่เด็กเดิมๆที่ชอบกินแต่สมัยเด็กๆนะ สินค้าอื่นผมจะไม่เล่าให้ฟังนะผมจะดูเนี่ย อันนี้ เขาเรียกว่าแต่แถวบ้านผมเรียกขนมเจาะหูนะฮะเนี่ย อีกชื่อหนึ่งผมจำไม่ได้พัทลุงก็เรียกอะไรนะอันนี้ขนมเจาะหูนะ อันนี้เป็น นึกไม่ออกเลยแต่แต่แต่นึกภาษายาวีผมนึกออกนะ นี่นี่ก็ผัด โน่นนี่ก็แกงส้มนะนี่นี่แกงส้มนี่ก็อาหารพื้นเมืองนี่ก็ไข่ต้มอันนี้ก็ ขนมหวาน อันนี้ก็ขนม มันเรียกชื่อไม่ได้นะมาเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านนะฮะนี่นะอันนี้ไข่ต้มก็มีนะ อันนี้ข้าวต้มมัดนะ นี่ข้าวต้มมัด อันนี้ก็ ไม่รู้ขนมอะไรนะแต่แต่จำได้สมัยเด็กๆเคยกินอยู่นะ อ้าวล่ะอันนี้ต้องซื้อต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อ ข้าวต้มนะ ถ้ามาที่ใต้บอกว่าข้าวต้มก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเป็นข้าวเหนียวมูนเอาใบกระพอเขามามัดมัดเป็นห่อๆเป็นสามแฉกแบบนี้เขาเรียกข้าวต้มนะ แต่ถ้าเกิดข้าวต้มแบบโน้นนะต้องต้องบอกชื่อเลยนะว่าเป็นข้าวต้มกุ๋ยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะถ้าเป็นข้าวต้มทางใต้ก็คือนี่นะ เขาจะนิยมกันถ้าเป็นประเพณีมุสลิมก็จะต้องเป็นวันฮาริรายอ ถ้าเป็นของของพุทธศาสนานะก็น่าจะเป็นวันชักพระ นะนี่ชักพระนะ นี่แหละ นี่ขนมหวาน อันนี้ก็ อันนี้ แต่ปากีกาปอเนี่ย
Lojok, lojok.
อ๋อนี่รอเยาะนะรอเยาะมันคล้ายๆก๋วยจั๊บนะแต่มันไม่ใช่นะถ้าถ้าผมจะพูดบอกว่าไอ้ก๋วยจั๊บแขกก็ว่าได้นะแต่เขาเรียกรอเยาะเป็นขนมพื้นเมืองนะ
Roti
นี่นี่นะ
เยอะมากเลยลูก
นี่ไม่รู้ขนมอะไรแต่ว่าเด็กๆรู้นะเยอะจริงๆนี่นะ อืม
นี่ทุกอย่างทุกอย่าง
นี่นะ ขนาดร้านเล็กๆเสมือนหนึ่งว่าเราไปที่ร้านใหญ่ๆที่สำคัญก็คือ อาหารพื้นเมืองมีทุกอย่างที่เรานึกถึงอดีตนะ นี่นะ นี่ นี่นะ คือพาปากเปล่าๆมาก็อิ่มท้องเลยมาที่นี่ชอบกินอะไรก็เลือกเลยนะและราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพงเยอะซซซบก็เนี่ย โปรโก อย่างละทุกอย่าง สิบบาทเท่านั้นเองนะสิบบาทเนี่ยนะ นี่ข้าวต้มมัดเนี่ยสิบบาทไม่ใช่แบบแบบแบบกรุงเทพบ้านบ้านเรานะ นี่ ยาวอย่างเนี้ยสามอัน ไม่น่าเชื่อว่าสิบบาทบ้านเราคู่หนึ่งสิบห้าบาทฮะแต่นี่สามอันนะสิบบาทเองโอ้โห ไม่อ้วนคราวนี้แหละจะว่ายังไงนะกลับมาทีนึงโอ้โหเจออาหารพื้นเมืองที่แบบเด็กๆชอบจริงๆนะเอาแต่ส่วนอย่างอื่นไม่ต้องบอกไม่ไม่ต้องพูดถึงนะเราพูดถึงว่าอาหารพื้นเมืองที่เราเคยกินในอดีต ที่นี่มีครบทุกอย่างครับ